อ๋อ กลิ่นอะไรเนี่ยคุณอาร์ต ทำไมมันเหม็นอย่างนี้เนี่ย มึงปากดีมากใช่ไหม
กิ๊ก
โอ้ my god ทำไมบ้านฉันถึง low class แบบนี้เนี่ย จากบ้านไปตั้งหลายปี ไม่ดีวิลบละ เก่ายังไงก็เก่าอย่างนั้น
อ้าวกุ๊กกิ๊กกลับมาแล้วเหรอลูกน้าทำของโปรดของหนูด้วยนะมาเร็วมากิน
โอ้ กลิ่นอะไรเนี่ยคุณอาร์ต ทำไมมันเหม็นอย่างนี้เนี่ยสภาพบ้าน low class ไม่พอ กลิ่นบ้านยัง smelly อีกอะ หัวจะปวด
นี่ส้มตำปูปลาร้าไงของโปรดของหนูอ่ะน้าเตรียมของไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะแซ่บเหมือนเดิม
โอ้ ปูปลาร้าอะไรกิ๊กไม่รู้จักอะค่ะกิ๊กรู้จักแต่สปาเกตตี้ สเต็กเนื้อ A5 tenderloin ซอสเห็ดไวน์แดง ที่เขาเสิร์ฟในร้านอาหารหรูๆอะค่ะนะ แบบเนี้ยกิ๊กทานไม่เป็นหรอกค่ะ
โอ๊ย กลับมาจากเมืองนอกเมืองนาแป๊บเดียว ดัดจริตเฉย งงนะ
แกพูดอะไรอีสกอย เนาะสกอยก็ยังเป็นสกอยอยู่วันยังค่ำ แกทำแบบฉันไม่ได้หรือสิอิจฉาใช่ไหมล่ะน่าเวทนา
ทำให้ได้แบบแกเหรอ นี่มึงรู้อะไรไหมที่มึงได้ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยเพราะอะไร ก็เพราะว่า
หยุดเลยนะแอม หยุดพูดเหมือนเด็กไร้มารยาทได้แล้วกินข้าวไป
น้าก็เป็นแบบนี้ตลอดเลย จะกินไหมข้าวอ่ะ หิว
นะฉันไม่กินหรอกนะ เดี๋ยวฉันสั่งเดลิเวอรี่เอาดีกว่า เออ ไม่ไหวอ่ะมันจะอ้วก
ค่ะ อีแม่ไฮโซ
กิ๊ก จะไปไหนเหรอลูกไม่อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อน
อ๋อไม่ดีกว่าค่ะพอดีกี้จะออกไปช้อปปิ้งสักหน่อย พอดีว่าเบื่อบรรยากาศแบบนี้ สภาพแวดล้อมมัน ไม่ได้เลยอะค่ะ
โถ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 แม่วัวลืมตีนควายลืมกำพืดกลับมาถึงจากเมืองนอกก็ชูคอเป็นงูเห่าเลยนะ
พูดอย่างนี้กับพี่สาวแกได้ไงอ่ะ
ทำไมหนูจะพูดไม่ได้ขนาดมันยังไม่นับหนูเป็นน้องเลย
ฉันไม่อยากลดตัวลงไปเถียงกับเด็กสกอยแบบแกหรอก ขอตัวนะพอดีว่า hungry อะ
ฮันกงฮันกี้อย่างวะ พูดว่าหิวไม่เป็นหรือไง กลัวคนอื่นเขาไม่รู้หรือไง ว่ามาจากเมืองนอกไทยคำอังกฤษคำ
แอม
โอ๊ยน้าก็ห้ามอยู่ได้ทำไมไม่บอกมันไปล่ะว่าตังที่มันเอาไปเรียนเมืองนอกเนี่ยน้าไปยืมชาวบ้านเขามาปกปิดอยู่ได้น่ารำคาญ
ถ้าพี่แกรู้อะ ว่าน้าไปเอาเงินของคนอื่นอะส่งพี่แกเรียนน้ากลัวพี่แกจะไปเมืองนอกแบบไม่สบายใจ
แล้วเป็นไงล่ะทีนี้กลับมาก็ดูถูกคนที่บ้านลืมกำพืด
นี่กิ๊กลูกไปซื้ออะไรมาตั้งเยอะแยะเนี่ยคงหลายพันสิท่า
No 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 ค่ะคุณนา นี่มันไม่ใช่หลายพันค่ะนี่มันหลายหมื่นค่ะก็กิ๊กไปอยู่เมืองนอกมาไงคะคุณนาก็พอที่จะมีเงินช็อปบ้างอะค่ะ ก็คนมันมีอะเนาะ
พอจะมีเงินใช้อย่างนั้นเหรอ แทนที่จะเอาตังค์มาให้ที่บ้านบ้างแต่กลับเอาเงินไปใช้เรี่ยราดเหมือนหมาฉี่แบบเนี้ยนะ
มึงปากดีมากใช่ไหม
กิ๊กทำอย่างนี้กับน้องได้ไงอ่ะ
นางไม่ต้องมายุ่ง นี่มันเป็นเรื่องของพี่น้อง ฉันทนแกมาหลายรอบแล้ว อีสกอย
ทนเหรอทนเหรอ มึงนี่มันโง่จริงเลย ไปอยู่เมืองนอกกลับมาก็ทำตัววิเศษกว่าคนอื่น <laughs> มาดูถูกครอบครัวตัวเอง มึงรู้ปะว่าตังค์ที่มึงได้ไปเรียนเมืองนอกอ่ะมันได้มายังไง
แอมน้าบอกให้หยุด
น้าก็เข้าข้างแต่มันอ่ะ ก็บอกมันไปเลยสิว่าตังค์ที่ได้มาเนี่ย มันได้มายังไงน้าไปยืมมาไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็เพื่อให้มึงเนี่ยไปเรียนเมืองนอกแล้วกลับมาดูถูกพวกกูนี่ไง
ฮะ อะไรนะนะ มันยังไงอะ
เฮียฉันขอกู้เงินสัก200,000ได้ไหมพอดีหลานสาวฉันอ่ะเขาจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกแล้วอีกอย่างฉันอยากให้เขาได้อนาคตที่ดี
แล้วลือจะหามาคืนอั๊วยังไงอะเงินตั้งเยอะตั้งแยะ
ๆฉันไงฉันจะหามาคืนให้เฮียแบบไม่ขาดสายไม่ให้เสียเครดิตเลยแล้วอีกอย่างเฮียก็รู้ว่าฉันพูดความจริงอ่ะ
อ่าก็ได้ ลือเอานี่ไปให้อากิ๊กนะ แล้วมีอะไรให้ช่วยอ่ะก็บอกอั๊ว
ขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณมากๆนะเฮีย
มึงรู้แล้วหรือยังว่าที่พวกกูต้องทนลำบากและเพื่อที่จะส่งมึงไปมีอนาคตที่ดีกว่าอยู่ที่บ้านอะ
ทำไมนะกับแม่ถึงไม่มีใครบอกหนูสักคนเลยอะ
ไม่เป็นไรน้าเลี้ยงพวกแกมาน้าอยากให้พวกแกมีอนาคตที่ดีมีการมีงานแล้วแกจะได้ดูแลน้องแกได้ไง
แต่แกกลับมาดูถูกและลืมกำพืชแบบเนี้ย
ขอโทษนะนะ หนูขอโทษจริงๆ หนูพอจะมีเงินเก็บจากงานที่นู่น หนูจะเอามาใช้หนี้ให้นะนะ
ไม่ต้องน้ากู้เองอ่ะน้าก็ต้องชดใช้เอง
ไม่ต้องเลย เงินเนี้ย เป็นเงินที่พาหนูไปเมืองนอก หนูจะจัดการเอง ขอโทษ
โอ๊ย จะดีกันก็ดีกันดื้อๆขอโทษกูสักคำก็ไม่มีเจ็บหมดแล้วเนี่ย
ต้องทำยังไง ต้องใช้เวลาเท่าไร ก็จะทำมัน ทำให้เธอกลับมารักฉัน อยากขอโทษเธอเรื่องที่ผ่านมา ต่อให้ต้องแลกด้วยสิ่งไหนฉันยินดีไม่ว่าจะยังไง อยากจะขอร้องเธอให้เธอเห็นใจ แม้จะเป็นนาทีสุดท้าย หวังว่ามันจะยังไม่สายไป ยังทันใช่ไหม หากจะบอกว่ารักเธอทั้งหัวใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหมเธอ